กินอะไรกันล่ะ ข้าวอะไรอ่ะ
น้ำพริกอะไรสักอย่าง ปล่อยเขาบ้าง
นะ
ข้าวผัดน้ำพริก
ไหนดูเชฟ เข้มมันมาให้เหรอ เข้มสั่งมาให้
อันนี้ถ่ายยัง
หายแล้ว
ถ่ายนานหน่อย
ยกกองได้ไหมวันเนี้ย
ไม่ได้ ห้าสิบซีน สู้เขา
เต็งตองบอกปูเป้หน่อย
ปูเป้อุ้ยเดี๋ยวร้องไห้
นี่ รอแท้บักหลาอยู่ไสเนาะอยู่ สระบุรีครับถ่ายละครอยู่สระบุรี ขอบคุณพี่ปูเป้นะครับ ขอบคุณคุณทอยนะฮะ เอ็มไงขอบคุณครับ ถ่ายละครเหรอใช่ครับ ชวนพี่ยูไลฟ์หน่อยขอบคุณคุณแคต ตี้ น้อยคุณฝ้าย จากสปปเหรอครับ ไปงานอีลีน่ามามวนแห้งครับ น้องเข้มได้เป็นการ์ดบ่มือนี่บ่ครับถ่ายฟ้าพยับครับซื้อเลขยัง อ่านบ่ทัน บ่ได้ซื้อครับ ผมเล่นบ่เป็น แต่ว่าบอกได้อยู่แต่ว่าบอกหลายเทื่อมันสิมันสิเคลื่อนเด้อล่ะ ไล่อ่านเบิ่งเด้อ มีกำลังใจทำงานละ เมื่อไหร่จะมีละครคู่ ตาหวานแท้
อ๋ออ๋อเลิกกองแล้วจ้า
ใช่
มองไม่เห็น ทำไมเห็นน้องขาว เห็นน้องขาวแต่ไม่เห็นเธอเลย
ฮัลโหล
หืม